แผนเทรดนะครับ สาม ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าออเดอร์นะครับทำยังไงไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสำหรับการเข้าเทรด สาม ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง ดูโซนกันก่อน เราจะเข้าเทรดโซนไหนนะครับ ต้องมีโซนนะครับอ่าอย่างเช่นทองคำเนี่ยนะครับ มีโซนที่เราจะเข้าเทรดนะครับ หนึ่ง ก็คือมองหาแนวต้านก่อนหน้า ตอนนี้เป็นแนวรับนะครับ นี่คือโซนที่เราจะเข้าเทรดนะครับอ่ามองโซน สอง นะครับ มองเรื่องของ price action นะครับ ข้อที่สองนะครับ กราฟเนี่ยลงมาถึงโซนสมมุตินะครับ ลงมาถึงโซนแล้วมี price action ไหม ถ้ามี price action buy ในกรอบ time frame เล็กอย่างเช่น สิบห้า นาทีหรือ ห้า นาทีนะครับ ตรงนี้เราถึงจะ action นะครับ ก็คือการนะครับ follow buy นั่นเองนะครับแถวๆนี้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ ข้อแรกดูโซน ข้อที่สอง รอ พี เอ หรือว่า price action ข้อที่สาม ก็คือเข้าไป action หรือว่าเข้าไปเปิดไม้ buy นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นทองคำตอนนี้ รอย่อ test ส่วนวิธีการตั้ง เอส แอล นะครับ จะใช้ เอ ที อาร์ ก็ได้ หรือจะใช้นะครับการตั้ง stop loss ต่ำกว่า low ก่อนหน้าก็ได้ ซึ่ง low ก่อนหน้าเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ เอ ที อาร์ ก็กดเพิ่ม indicator นะครับ เพิ่ม เอ ที อาร์ เข้าไป หรือ average true range นะครับ ตรงนี้อ่าเพิ่มเข้าไปอ่าอย่างเช่น เอ ที อาร์ เนี่ย ตอนนี้เหวี่ยงอยู่ที่ประมาณ หกร้อย จุด เพื่อนๆก็ตั้งนะครับนะ เอส แอล เนี่ยห่างกว่า low ลงไปนะครับ ห่างกว่าจุดเข้าลงไปเนี่ยประมาณ หกร้อย จุดนะครับ ประมาณเดี๋ยวนะ ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ หกร้อย จุดอ่าแถวๆนี้เลยครับ ห่างจาก low ลงไปหรือว่าห่างจากจุดเข้าลงไปคำตอบก็คือห่างจากจุดเข้านะครับ ลงไปเท่ากับ หกร้อย จุดประมาณนี้ เข้า B ที่ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส แอล ที่ สามศูนย์เก้าสาม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะ เรามองโซนเอาไว้แล้วเราค่อยนะครับดูว่าเมื่อกราฟลงมาถึงโซนแล้วเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ ทันทีที่ลงถึงโซน support ที่เรามองนะครับนะ เราก็หาจังหวะ B ตามนะครับนะ ถ้ามี price action buy ใน time frame ห้า นาทีนะครับ ย้ำนะครับ มองโซนก่อน สิบห้า นาทีนะครับ เห็นไหมฮะเป็นแนวรับตรงนี้ อ่า เห็นนะ โอเคนะ นะครับ กราฟเนี่ยเป็นแนวรับตรงนี้นะครับ มองโซนไว้ รอ price action time frame ห้า นาทีนะครับ มี พี เอ buy กับตัวไม่ว่าจะเป็น pin bar bullish engulfing เข้า buy ตั้ง เอส แอล นะครับ ต่อมานะครับ ตั้ง เอส แอล จาก เอ ที อาร์ ก็ได้ หรือจะนะครับ ต่ำกว่า low ก็ได้ ถ้า เอ ที อาร์ ก็จะอิงตามระยะปัจจุบัน ถ้าต่ำกว่า low ก็นะครับ ใช้เป็นการ break low ก็คือเปลี่ยนแนวโน้ม ก็ follow ตามแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงนะครับนะนี่ก็เป็นวิธีการวาง setup ทั้ง สาม ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง มองโซนก็คือมองหารับหรือต้านที่เขา breakout ก่อนหน้าแล้วก็ย่อ test ทันทีที่ย่อ test อย่าเพิ่ง buy เลย ให้รอ พี เอ กลับตัวก่อน แล้วค่อย buy นะครับ ส่วน Take Profit ตั้งที่ High เดิมหรือว่า High ถัดไปก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ กันบ้างนะครับสำหรับวิธีการเทรดนะครับทั้ง สาม ขั้นตอนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมโค้ชเจคุณเจด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ